รัสเซียผนึกจีนส่ง9บินรบเหินฟ้าทะเลจีนตะวันออก เตือนญี่ปุ่นเกาหลีใต้หยุดห้าวเรื่องไต้หวัน เอเชียแปซิฟิกคุกรุ่นอีกแล้ว จีนและรัสเซียร่วมมือทางทหาร แท็กทีมกันลาดตระเวนทางอากาศ ท่ามกลางความตึงเครียดที่เพิ่มสูงขึ้น หลังญี่ปุ่นประกาศจุดยืน พร้อมแทรกแซงทางทหารหากจีนบุกไต้หวัน จีนตอบโต้ท่าทีนี้อย่างแข็งกร้าว ทั้งทางเศรษฐกิจ การเมืองและการทหาร พันเอกอาวุโสจางเสี่ยวหาง โฆษกกระทรวงกลาโหมจีน กล่าวเมื่อวันพุธที่ผ่านมาว่า การลาดตระเวนทางอากาศร่วมกันระหว่างจีนและรัสเซีย สะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของทั้งสองประเทศ ในการปกป้องสันติภาพและความมั่นคงในภูมิภาค แถลงการดังกล่าวมีขึ้น หลังจากกระทรวงกลาโหมรัสเซียประกาศเมื่อวันอังคารว่า ฝูงบินบรรทุกขีปนาวุธยุทธศาสตร์ T-95MS จากกองทัพอากาศรัสเซีย และเครื่องบินทิ้งบรรระเบิดยุทธศาสตร์ฮุน 6K จากกองทัพอากาศจีน ได้ทำการลาดตระเวนทางอากาศร่วมกัน เหนือน่านน้ำทะเลญี่ปุ่น และทะเลจีนตะวันออก รวมถึงมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตก การลาดตระเวนดังกล่าวจัดขึ้นภายใต้กรอบแผนความร่วมมือทางทหาร ระหว่างจีนและรัสเซียประจำปี 2025 และตามที่ทั้งสองฝ่ายระบุ การลาดตระเวนนี้ไม่ได้มุ่งเป้าไปที่ประเทศที่ 3 ใด ๆ โฆษกกล่าวในแถลงการว่า การลาดตระเวนทางอากาศเชิงยุทธศาสตร์ร่วมครั้งนี้ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของแผนความร่วมมือประจำปี แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นและความสามารถของทั้งสองฝ่าย ในการร่วมกันรับมือกับความท้าทายด้านความมั่นคงในภูมิภาค และรักษาไว้ซึ่งสันติภาพและความมั่นคงในภูมิภาค ญี่ปุ่นเพิ่มความตึงเครียดโดยส่งเครื่องบินรบขึ้นบินสกัดกั้น เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นท่ามกลางความตึงเครียดในภูมิภาคที่เพิ่มสูงขึ้นในทะเลจีนตะวันออก กระทรวงกลาโหมระบุว่า เครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ T-95 ของรัสเซีย2ลำ ซึ่งสามารถบรรทุกหัวระเบิดนิวเคลียร์ได้ ได้บินเข้ามาจากทะเลญี่ปุ่น และมุ่งหน้าไปยังทะเลจีนตะวันออก โดยได้เข้าร่วมกับเครื่องบินทิ้งระเบิด H-6 ของจีน2ลำ เครื่องบินเหล่านี้ได้ทำการบินร่วมกันในระยะไกลเหนือมหาสมุทรแปซิฟิก เครื่องบินขับไล่ J-16 ของจีนจำนวน 4 ลำ เข้าร่วมการลาดตระเวน โดยทำหน้าที่คุ้มครองเครื่องบินทิ้งระเบิด ในการบินไปกลับระหว่างเกาะโอกินาวาและเกาะมิยาโกะ ชินจิโร่ โคอิซึมิ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมญี่ปุ่น ประณามปฏิบัติการบนเกาะ X ระบุว่าการลาดตระเวนร่วมนั้นมีเจตนาอย่างชัดเจนที่จะแสดงแสนยานุภาพต่อประเทศของเรา ซึ่งเป็นเรื่องที่น่ากังวลอย่างยิ่งต่อความมั่นคงแห่งชาติ พร้อมเสริมว่าเครื่องบินรบของญี่ปุ่นได้ปฏิบัติตามมาตรการระบุตัวตนการป้องกันอากาศอย่างเคร่งครัดเพื่อตอบโต้ ด้านเกาหลีใต้กล่าวว่าได้ส่งเครื่องบินรบขึ้นบินหลังจากเครื่องบินรัสเซีย 7 ลำ และเครื่องบินจีน 2 ลำ เข้าใกล้เขตระบุตัวตนอากาศของตน ทำให้ความตึงเครียดในภูมิภาคที่เปราะบางอยู่แล้วปะทุขึ้นอีกครั้ง สื่อรัสเซียอ้างกระทรวงกลาโหมของมอสโกรายงานว่าการบินร่วมกันใกล้ญี่ปุ่นกินเวลานานประมาณ 8 ชั่วโมง ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงแนวโน้มความร่วมมือทางทหารระหว่างจีนและรัสเซียที่เพิ่มมากขึ้น รวมถึงการฝึกซ้อมต่อต้านขีปนาวุธร่วมกันบนดินแดนรัสเซีย และการฝึกซ้อมทางทะเลด้วยกระสุนจริงในทะเลจีนตะวันออก การที่ปักกิ่งแสดงแสนยานุภาพทางทหารในภูมิภาคนี้เพิ่มมากขึ้น เป็นผลมาจากการที่นายกรัฐมนตรีซานาเอะทาคาอิจิของญี่ปุ่น กล่าวเมื่อเร็วๆนี้ว่า ญี่ปุ่นอาจตอบโต้การกระทำทางทหารใดๆของจีนต่อไต้หวัน หากการกระทำนั้นคุกคามความมั่นคงของญี่ปุ่น เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่จีนและรัสเซียได้จัดการฝึกซ้อมต่อต้านขีปนาวุธร่วมกันครั้งที่ 3 บนดินแดนรัสเซียเมื่อต้นเดือนนี้ จีนและรัสเซียจัดการฝึกซ้อมเชิงยุทธศาสตร์ต่อต้านขีปนาวุธร่วมกันครั้งที่ 3 กระทรวงกลาโหมของจีนระบุว่าทั้งสองฝ่ายย้ำว่าการซ้อมรบนี้ไม่ได้มุ่งเป้าไปที่บุคคลที่ 3 ใดๆ และไม่ได้เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ในระดับนานาชาติและภูมิภาคในปัจจุบัน การฝึกซ้อมนี้ย้ำถึงความร่วมมือทางทหารระหว่างจีนและรัสเซียที่แน่นแฟ้นขึ้นอย่างต่อเนื่อง สืบเนื่องจากปฏิบัติการร่วมกันก่อนหน้านี้ และการหารืออย่างต่อเนื่องถึงการป้องกันขีปนาวุธและการประสานงานเชิงยุทธศาสตร์ในภาพกว้าง แม้ว่าการฝึกซ้อมนี้จะเป็นเพื่อการป้องกัน แต่ก็ยังเป็นการส่งสัญญาณถึงความสามารถในการทำงานร่วมกัน และความสอดคล้องที่เพิ่มมากขึ้น ระหว่างทั้งสองประเทศในประเด็นด้านความมั่นคงระดับภูมิภาคด้วย